แม่นคันว่าผู้เพิ่นชื่อนี่เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่โอ้ยแฮง
แล้วแม่เราได้ยินว่าแม่นางไม้อยู่บ้านนี่ชื่อว่าจั่งใดจ้าคือว่าเพิ่นบอกชื่อมาพร้อม
ขนลุก แม่นางคำหอม
แม่นางคำหอม
แม่นคันจำบ่ผิดคำหอม
แต่ว่า อันเลขที่แม่โซ่ได้นี่คือเป็นเลขปู่พญานาคองค์ดำ
ปู่พญานาคแม่น
คือว่าแม่โซ่ขอว่าถ้าเกิดได้โชคได้ลาภแล้วเสียองค์เอาร่างเพิ่น
อยากเพราะว่านี่ก็รอ คือแบบว่ารอแต่ว่าคือแบบว่าเห็นแล้วก็รอเพิ่นว่าเพิ่นสิ มีปาฏิหาริย์อิหยัง คือแบบว่า
เป็นงวดแรกซะไปเนาะเป็นงวดแรก
แม่นงวดแรกเลยล่ะ
เป็นนั่น
ก็เจ้าของก็เสี่ยงคือกัน
บ่
ก็เดี๋ยวมาบอก แบบว่า หมู่หลากหลายนะเพราะว่าก็คือแบบว่าเพิ่นมาจั่งซี้แล้วคือเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างก็บ่จักเพราะว่า
จ้ะ เฮาก็ต้องบอกลูกหลานเพิ่นนำ เพราะว่าส่ำถ้าสิสร้างนี่ต้นทุนของเฮามันก็บ่พอดอก
บ่
นอกจากพี่น้องลูกหลานเพิ่นสิเห็นแล้วก็เพิ่นสิซอยเฮาแม่นบ่ จ้า
ก็คือจั่งซั้น
ปู่องค์ดำได้องค์น้อยองค์ใหญ่ก็แล้วแต่ศรัทธา
แม่นๆ
สำหรับปู่ถ้าปู่ให้สามโตแตก ก็สิได้องค์ใหญ่คันปู่ให้สองโตก็สิได้องค์น้อยสำหรับแม่โซ่เนาะ จ้าอันนี้คือปัจจัยเฮางวดแรกมันก็บ่มี ก็เลยมาโปรดภายให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกหลานของปู่พญานาคองค์ดำ พอได้องค์ได้ร่างเพิ่นมานำ
เพิ่นมีชื่อนำเดะ
เพิ่นชื่อว่าจั่งใดจ้ะ
อันพญานาคองค์ดำแสนสิริจันทาพู้นเด้
แม่นจ้ะ
เออ อันปู่เพิ่นเว้าฟังก็แฮ่งขนลุก
บ่
เจ้าของก็เว้าพื้นก็เลยบอกปู่ปู่ผู้ข้ามักฟ้อนว่าซั่นอยากฟ้อนว่าซั่น
บัดนี้เป็นตัวเลขมาแบบใดจั่งค่อยเห็นแบบนั้น
นี่เป็นตัวเลขจั่งซี้เลยเดี๋ยว
บ่ตอนในนิมิตฝันนี่แหมเป็นมาลอยมาแบบใด
จักก็บ่ว่าลอยแต่ว่ามันหั้น ความ แบบว่าก็บ่ว่าบ่ได้เห็นแต่ว่ามันความรู้สึกนึกคิดมันคือตัวนี้เลยแหม
บ่
แม่น ก็คือจำเอาพยายามจำเอาจำเอา
พยายามจำเอา
<laughs> เออพยายามจำเอา
เอาบัดนี้โซ่ตัวเลขให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่
อัน บัดยามมื้อเช้ามาก็มาบอกหมู่เลยแหมย้านลืม
บ่ย้านลืม
อันหมู่ว่าว้ายอย่าเพิ่งไปซื้อว่าซั่น
แคปหน้าจอได้ทันได้เสี่ยงเบิ่งไปจ้ะเนี่ย
อันนี้ล่ะนี่ล่ะ
เสี่ยงเบิ่งไปเสี่ยง
กำลังเพราะว่าใกล้มื้อแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
มื้ออื่นนี่แล้วเลขออกเนาะ
เออนั่นล่ะ เพราะว่า
903กับอัน
เออเพราะว่า
53กับ59เนาะค่ะ
มายามมื้อเช้าก็มาเขียนให้หมู่เลยย้านลืม เพราะว่าพยายาม นึกพยายามนึกอาจสิบ่ให้มันลืมบ่ให้มันลืมนี่นั่นล่ะ ว่าเพิ่นมาสะกิดแล้วเด้ก็เว้าบอกหมู่เนาะ
เพิ่นมาให้แล้วงวดแรกเนาะ
แม่น
ขอเพิ่นไว้จักงวดแล้วจ้า
แล้วก็ บ่ได้ว่าจักงวดก็บ่ได้ว่า
ขอจนได้เฮ็ดได้สร้างแล้วว่าติ
แม่นแม่นแม่นเออ
จ้า
ก็เพราะว่าที่แรกนั่นเห็นเป็นตัวปู่ซะก่อนจั่งเห็นเลข
บ่ เห็นเป็นโตปูลอยมาเลยบ่จ้า
แม่นนี่อันเห็นแต่ช่วงหัวเพิ่น
บ่สีดำ
แม่นแม่นนั่นล่ะ
แม่มันนี่
นั่นล่ะ
โอ้สิบ่แม่นซะบ่53 53 59 903 ลองเบิ่งเนาะแม่โซ่เนาะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อแม่โซ่เนาะ หรือว่าผู้ใดอยากจะลองมาถาม
โอ้ย เบอร์โทรแปลกๆ ข้อยก็บ่อยากรับปานใดเด้ ซุมื้อมันนั่น
เต้ ก็ซั่นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้เนาะ
แม่นๆ
จ้า คอมเมนต์มาใต้คลิป หรือว่าแอดไลน์เจ๊ตู่มาก่อนก็ได้ จ้า
เออ จั่งซั่น
นี่ล่ะพี่น้องเอฟซีก็ได้ เบิ่งเอา สายญาณพญานาคถึงเวลาแล้วเพิ่นก็โปรดกะผาย ฝันเห็นพญานาคก่อนแล้วจั่งเห็นตัวเลขมานำก้น
แม่นๆ
แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวนี้คือจัดไว้ก็คือ 53 กับ 903 59 นี่ยังบ่ทันได้จัด
บ่ได้ฝัน บอกเพิ่นแน่
บ่ได้ฝัน แต่ว่าเป็นตัวเลขมา
แม่น เป็นตัวพญานาค
เป็นตัวพญานาคมาเลย แม่มัน
หลับตาไปจังซี่แล้วก็เป็นรูป เป็นรูปขึ้นมาเลยจังซี่
บ่ปาด
นั่นล่ะ
เอาพี่น้องเอฟซี ก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอา
ก็บ่ได้คิดว่า
เนาะจ้าเนาะ
มา
จ้า ขอบคุณแม่โซ่หลายๆ เด้อจ้าเด้อ เอาเนาะค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่โซ่เนาะจ้าเนาะ จ้า งวดแรกจ้า สำหรับองค์ปู่พญานาคองค์ดำ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา เป็นผู้ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ เพิ่นตอนนี้เขาเจ้าก็พากันซื้อไว้หลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นซื้อจะได้เฮ็ดได้สร้าง จะเอาองค์ปู่ค่ะ 903 แล้วก็ 59 แล้วก็ 53 เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่าน เลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนจ้า